พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง ว่าด้วยความรักสี่แบบ 1. ความรักเกิดจากความรัก ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจ ของบุคคลคนหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ บุคคลโน้น ก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้น ประพฤติกระทำ ต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่า ย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเรียกว่าความรักเกิดจากความรัก 2. ความเกลียดเกิดจากความรัก ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจ ของบุคคลคนหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้น ก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้น ประพฤติกระทำ ต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่า ย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล เรียกว่า ความเกลียดเกิดจากความรัก 3. ความรักเกิดจากความเกลียด ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจ ของบุคคลคนหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้น ก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้น ประพฤติกระทำ ต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่า ย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล เรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียด 4. ความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจ ของบุคคลคนหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้น ก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า บุคคลเหล่านั้น ประพฤติกระทำ ต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจ ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นชื่อว่า ย่อมทำความเกลียดให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล เรียกว่า ความเกลียดเกิดจากความเกลียด